จากปัญหาที่นักเรียนพบนะคะ นักเรียนมีคำถามมาถามครูว่านักเรียนจะแก้ปัญหาอย่างไรในการทำงานครูปริ้นตัวอย่างแปลนมา1แปลนนะคะ เพื่อที่จะเป็นแนวทางในการคิดของนักเรียน อันดับแรกครูบอกว่าให้เคลียร์กำหนดขนาดก่อนนะคะ วิธีการเคลียร์กำหนดขนาดเป็นอย่างไรยกตัวอย่างเช่น ตรงเนี้ยนะคะ อันนี้ซักล้างเนี่ย5 เมตรครึ่ง จาก center กำแพงถึง center กำแพงเนี่ย5 เมตรครึ่ง อันนี้มันมีขนาดอยู่แล้ว ตรงไหนที่มีขนาดอยู่แล้วไม่เป็นไร ตรงไหนที่ไม่มีขนาดเราต้องหาขนาดใส่เข้าไปในแบบ ยกตัวอย่างเช่นถ้าเราดูแนวทางที่เขาให้มาเนี่ยจากเนี้ยนะคะ เพราะนั้นแนวเนี้ย ตรงนี้ และมาถึงตรงนี้นั่นแสดงว่าห้องนอน3เนี่ยขนาดกว้าง3 เมตรครึ่งก็คือ 3,500 มิลลิเมตร ทีนี้ครูก็จะถามต่อไปว่าโอเคไอ้ตรงเนี้ยมันก็กว้าง 3,500 มิลลิเมตรเหมือนกันถูกไหมคะเนี่ยจากเนี่ยถึงเนี่ย 3,500 มิลลิเมตรเหมือนกัน เนี่ยที่นี่ 3,500 มิลลิเมตรเหมือนกัน ตรงเนี้ยนักเรียนอาจจะไม่ต้องเขียนก็ได้เพราะ2ด้านเนี่ยมันเท่ากัน 3,500 ทีนี้มันมีตรงไหนบ้างล่ะที่มันไม่มีกำหนดขนาดยกตัวอย่างเช่นห้องนอน2นักเรียนดูห้องนอน2ห้องนอน2ของครูเนี่ยแนวมันอยู่ตรงนี้นะคะ จากแนวเนี้ย ถ้าถึงตรงนี้ ดูแนวตรงนี้นะคะ มัน 4,500 ก็คือ4 เมตรครึ่ง แต่ของเรามันไม่ถึง4 เมตรครึ่ง เพราะถ้า4 เมตรครึ่งมันยาวมาแนวนี้เห็นไหมคะเนี่ยยาวมาแนวนี้นี่แนวนี้นี่คือ4 เมตรครึ่ง แต่ของเรามันคือตรงเนี้ยถามว่าขณะเนี้ย ความกว้างของห้องนอน2เนี่ยมันกว้างกี่เมตร วิธีการหาว่ามันกว้างกี่เมตร ก็คือเราต้องเทียบเอาจากสัดส่วนในแบบนี้แหละที่มันมีให้ครูเทียบง่ายๆเลยค่ะ ถ้าจากตรงนี้ นะคะ ถึงตรงนี้ 4,500 ครูเทียบค่ะครูวัดเลยค่ะ ครูเอาเซนติเมตรเนี่ยนะคะวัดเซนติเมตรของครูวัดได้5 เซนครูเขียนเลยค่ะ5 เซนเนี่ยมีค่าเท่ากับ 4,500 มิลลิเมตรนะคะ ถ้าถามว่า1 เซนล่ะจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ก็ 4,500 มิลลิเมตรหารด้วย5เพราะฉะนั้นถ้า1 เซนก็จะมีค่าเท่ากับครูคิดเลขแป๊บหนึ่ง 4,500 หารด้วย5นะคะ เพราะฉะนั้นถ้า1 เซนเนี่ยมันก็จะมีค่าเท่ากับ900 มิลลิเมตรสำหรับแบบนี้เท่านั้นนะคะ ทีนี้ถ้าครูวัดตรงนี้บ้างค่ะ นี่ครูวัดตรงนี้ จากตรงนี้ถึงตรงนี้ของครูเนี่ยครูขีดแนวเลยนะคะ จาก center ถึง center คำว่า center ก็คือกึ่งกลาง จากกึ่งกลางเสาถึงกึ่งกลางเสาของครูเนี่ยครูจะกำหนดขนาดตรงนี้นะคะ เพื่อให้รู้ว่าห้องเนี่ยมันมีขนาดกี่เมตร หรือกี่มิลลิเมตรครูวัดตรงนี้ได้ 4.1 เซนครูวัดได้ 4.1 เซนเมื่อกี้บอกว่าถ้า1เซนติเมตรเนี่ยจะมีค่าเท่ากับ 900 มิลลิเมตรเพราะฉะนั้นครูวัดได้ 4.1 เซนติเมตรคูณกับไอตัวนี้กลายเป็นค่าคงที่ไปแล้วนะคะ คูณกับค่าคงที่เพราะฉะนั้นก็มีค่าเท่ากับ 900 คูณกับ 4.1 เพราะฉะนั้นก็จะได้เท่ากับ 900 คูณ 4.1 เท่ากับ 3,690 มิลลิเมตรไอ้ 3,690 มันในความเป็นจริงมันอาจจะไม่เป็นหรอกเพราะนั้นครูขออนุญาตปัดตัวเลขนิดนึงครูใช้เป็น 3,700 เลย มิลลิเมตรนะคะอันนี้ครูปัดนะคะปัดตัวเลขนะคะ ถามว่าผิดไหมไม่ผิดเพราะว่าเดี๋ยวพอเวลาเราไปเขียน AutoCAD เราก็จะใช้ขนาดนี้ละ ครูก็มาใส่ตรงนี้ค่ะครูก็มาเขียน 3,700 เพราะฉะนั้นห้องนอน2ของครูเนี่ย 3,700 แล้วความกว้างถามว่าเท่าไหร่เราก็ต้องมาดูความกว้างของเรา 4,500 ยกตัวอย่างห้องนอน2กว้าง 3,700 ยาว 4,500 ก็คือ3เมตร70เซนกับ4เมตร50นี่คือห้องนอน2ถามว่ารู้แล้วมีประโยชน์อะไร ความกว้างความยาวของห้องถ้ารู้แล้วเนี่ยเราจะได้กำหนดจำนวนของหลอดได้ว่าในห้องนี้มันจะใช้กี่หลอดวิธีการกำหนดจำนวนของหลอดเนี่ยครูบอกว่าให้ใช้พื้นที่กว้างคูณยาวหารด้วย9ตารางเมตรเพราะฉะนั้นในห้องนอน2ของเราทำไงคะกว้างคูณยาว ก็คือกว้าง 3.7 ครูเอาหน่วยเป็นเมตรนะคะเอาหน่วยเป็นเมตรมาคิดนะคะ 3.7 คูณกับ 4.5 เมตรหารด้วย9ได้เท่ากับ 3.7 คูณด้วย 4.5 เท่ากับเท่านี้หารด้วย 9 เท่ากับได้ 1.85 ได้ 1.85 หลอดเพราะฉะนั้น 1.85 มันคงใส่ไม่ได้หลอดกว่าๆเนี่ยมันก็ต้องใส่1หลอดหรือไม่ก็ต้องใส่2ไม่ก็ต้องใส่3หลอดนะคะ เอาละครูตัดสินใจครูปัดเลย 1.8 หลอดเนี่ยครูใส่ 2หลอด ครูใส่2หลอดนะคะเรามาดูที่ห้องนอน2ใส่2หลอดควรจะใส่แนวไหน ถ้าใส่2หลอดเนี่ยถามว่าใส่แนวนี้ไหม แนวนี้ไหมถ้าพิจารณาดูแล้วไอ้นี่มัน3เมตร70ไอ้นี่มัน4เมตร50เพราะฉะนั้นแนว2หลอดควรจะอยู่แนวนี้แนวที่มันกว้างกว่ากันเนี่ย นะคะแนว 4,500 เนี่ยมันยาวกว่าเนี่ยนะคะเพราะนั้นหลอดมันควรจะอยู่แนวนี้ ครูไม่เอา2หลอดนี้ครูเอาแนวนี้ส่วนจะแนวนอนหรือแนวตั้งแบบนี้เรามาพิจารณาอีกทีนึง เรามาดูว่าเราจะพิจารณาแนวนอนหรือแนวตั้ง ดูตรงนี้นะคะว่าหาทิศทางการหมุนหลอดและระยะห่างของหลอดเนี่ยหายังไงพิจารณาที่ x ครึ่ง x y ครึ่ง y x ของเราคืออะไร แนวนี้ใช่ไหมคะ x ของเราก็คือ x ของเราก็คือระยะ ห้อง หารด้วยจำนวนหลอด ระยะห้องของเราเท่าไหร่คะ 4,500 4,500 หารด้วยจำนวนหลอดครูจะใส่แนวนี้2หลอดเพราะฉะนั้นหารด้วย2หลอดเพราะฉะนั้นก็จะได้เท่ากับ 4,500 หาร 2 คือ 2250 ไอ้นี่คือระยะ x นะคะต่อไปเศษ1ส่วน 2x ของเรามีค่าเท่ากับ 2250 หาร 2 อีกทีหนึ่ง หาร 2 มีค่าเท่ากับ 1,125 เศษ1ส่วน 2x ของเราได้เท่านี้ อันนี้เราจะพิจารณาทิศทางการหมุนหลอดนะคะต่อไปหา y บ้าง y คือแนวตั้งใช่ไหมคะy ของเราก็จะมีค่าเท่ากับระยะ ห้อง หารด้วยจำนวนหลอด ระยะห้องของเราคืออะไรคะ แนวนี้ของเราก็คือ 3,700 หารด้วยจำนวนหลอดแนวนี้ของเรา1แนว ครูไม่เอาอันนี้นะคะครูเอา2หลอดตรงนี้เพราะฉะนั้นแนวนี้ของเราเนี่ยมีแค่1แนวก็คือ1หลอด ถูกไหมคะหารด้วย1ก็คือได้เท่ากับ 3,700 ห่างไปนี่ 3,700 ห่างมานี่ ตรงนี้1หลอดใช่ไหมคะระยะของเรา x เนี่ยมันไม่มีห่างกับอะไรเพราะฉะนั้น 3,700 อยู่ ต่อไปหาเศษ1ส่วน 2x ขอโทษเศษ1ส่วน 2y ก็เท่ากับ 3,700 หาร 2 ก็ได้มีค่าเท่ากับ 3,700 หาร 2 1,850 นี่คือเศษ1ส่วน 2y เราจะเห็นว่าเศษ1ส่วน 2y ของเรา 1,850 ในขณะที่เศษ1ส่วน 2x ของเรา 1,125 เพราะนั้นตรงนี้มันมากกว่า เมื่อมากกว่า เราก็ต้องพิจารณาให้มันกระจายแสงไปตามแนวเศษ1ส่วน 2y เพราะนั้นเราต้องวางแนวนี้ นะคะวางแนวนี้เพื่อให้กระจายมาตรงเนี้ย 1,850 กระจายมาเนี้ย 1,850 อย่างนี้เข้าใจไหมคะหันท่านี้ นี่คือสัญลักษณ์ของหลอดทีนี้มีคำถามอีกว่า แล้วพอเวลาผมจะวัดระยะลงเนี่ยวัดอย่างไรให้มันได้ระยะในเมื่อเรามีไม้บรรทัดมันเป็นเซนเราต้องวาง2หลอดใช่ไหมคะเราก็วัดระยะครูเอาขอบในห้องเลยค่ะจากนี่ถึงนี่ 4.9 จากขอบในถึงขอบในนี่เลย 4.9 เซน 4.9 เซน แนวนี้นะคะแนวนอนเนี่ยนะคะ 4.9 เซน 4.9 เซนเราใส่2หลอดครูหาร2 4.9 4.9 หาร 2 เท่ากับ 2.45 เพราะฉะนั้นหลอดของครูเนี่ยมันจะต้องห่าง อันนี้แนวนอนก็คือ y ใช่ไหมคะ หลอดของครูมันจะต้องห่าง เท่ากับ 2.45 เซน เศษ1ส่วน2 y ล่ะ ก็เท่ากับ 2.45 หาร 2 อีกทีหนึ่ง 2.45 หาร 2 เท่ากับ 1.225 เท่ากับ 1.225 เพราะฉะนั้นครูต้องวัดมาตรงนี้ 1.225 1.1 1.2 1.225 วัดจากตรงนี้เข้าไป 1.225 ครูขีดแนวค่ะ ครูขีดแนว 1.225 นี่คือ 1.225 เนี่ย 1.225 นี่คือ 1.225 เซนนะคะ เสร็จแล้ว ครูก็วัดครึ่งเลยเพราะแนวนี้มันอันเดียว ครึ่งเท่าไหร่ล่ะ 3.9 3.9 เซนหาร 2 หาร 2 เท่ากับ 1.95 1.95 ประมาณนี้ เพราะนั้นครูก็ตีแนว นี่คือ center ที่จะลงหลอด ทีนี้ครูบอกไว้ว่าขนาดหลอดของเราเนี่ยมัน 1,250 เนี่ยตรงเนี้ยหลอด 40 วัตต์ของเราเนี่ย ครูบอกว่าให้เอาตามขนาดจริงก็คือ เมตร 25 แล้วก็อ้วนตรงเนี้ย 100 เพราะนั้นเมตร 25ของเราอยู่ตรงไหนครูเทียบเอาจากแถวนี้แหละนะคะ ถ้า 4 เมตรมันเท่านี้ ทุกคนดูเลยนะคะ 4 เมตรมันเท่านี้ ครูจะเอาเมตร 25 ขนาดไหน ครึ่งหนึ่งของ 4 เมตร ครูขีดเอาเลยตรงนี้ นี่คือ 2 ถูกไหมคะ 2 เมตร ครึ่งหนึ่งตรงนี้ ตรงนี้ 1 เมตร 2 เมตร 3 เมตร 4 เมตร 1 เมตร 2 เมตร 1 เมตร 10 20 30 40 50 60 70 80 90 แล้วก็เป็น 2 เมตร เมตร 10 เมตร 20 เมตร 30 เมตร 40 เมตร 50 เมตร 60 70 80 90 100 พูดง่ายๆว่าเราเทียบเอาเลย ถ้า 1 เมตรตรงนี้ เมตร 50 ตรงนี้ เมตร 25 เท่านี้ เพราะนั้นขนาดความยาวของเรานี่คือเมตร 25 เฉพาะแบบนี้เท่านั้นนะคะ ต้องเทียบเอาจากแบบ นี่คือเมตร 25 10 หรือ 10 ของเราอยู่ตรงไหนประมาณนี้ เพราะฉะนั้นของเราก็กว้างเท่านี้ นี่คือขนาดหลอดไฟสำหรับแบบอันนี้นะคะ ตรงกลางก็เป็นวงกลม ครูต้องเขียนหลอดไฟขนาดเท่านี้ไว้ในที่ตำแหน่งตรงนี้นะคะ 2 อันแนวนอน โดยเอาขนาดเนี้ยไปใส่ ไอ้ที่ครูเขียนไว้เนี่ยไม่ใช่ขนาดของมันนะ เพียงแต่ครูติ้งต่างไว้ว่าขนาดมันควรจะ ตำแหน่งหลอดมันควรจะลงตรงนี้ โอเคค่ะ เพื่อความถูกต้องครูลบไอ้ที่ครูติ้งต่างนี้ออกไว้นะคะ ไอ้แนวสเก็ตของครูยังคงอยู่ นี่คือแนวสเก็ต ตำแหน่งหลอด โอเคค่ะ ครูก็เอาไอ้ตัวนี้เลยค่ะ เพลท ช่องเอาตัวยาว โอเค อันนี้พอได้ ครูเอาอันนี้แหละ นี่ เดี๋ยวครูจะไปขีด เพราะนั้นครูก็ไปลงครึ่งหนึ่ง เบอร์15ครูใช้สีนี้นะ เพื่อให้เธอเห็นแจม เบอร์14เพราะนั้นครูก็เอาตรงนี้เลยไปใส่ โอเค เสร็จแล้วตรงกลางเป็นวงกลมใช่ไหมคะ นี่ครูก็เอาวงกลมไปใส่ค่ะ หยิบไม่ติดแล้ว หลุดมือไปแล้ว อ่ะ ครูก็ใส่วงกลม อันนี้ครูก็ต้องใส่อีกหนึ่งหลอด โอเคหนึ่งหลอด ห้องนอน2ครูเสร็จแล้ว ตามนี้ค่ะ โอเคนะคะ ลองทำดูค่ะ